สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะกลุ่มเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 15 ตุลาคม 2567 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม ทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นการอ่านดวงความรักของคนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานดวงของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคนมีคู่นะคะ ท่านได้ไพ่อัศวินไม้นะคะ พลังงานของความแบบสนุกสนานนะคะสำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ เป็นภาพคนกำลังพายเรือนะคะมีสุนัขน้อยตัวโปรดนั่งอยู่ในเรือด้วยและแบบยิ้มมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าชาวเมถุนก็น่าจะมีความสุขกับตัวเองกับ งานนะคะไม้เท้าคืองานกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ โดยเฉพาะน่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมากๆเลยนะคะไพ่ขยายด้วยไพ่ Page of Cup และน่าจะมีการ คุยในเรื่องของความรักการ เริ่มคุยกับใครมาสักระยะแล้วน่าจะเป็นการ นัดเจอใครบางคน หรืออาจจะเป็นความรักต่างวัยก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็น Page of Cup นะคะ หรือก็คนรุ่นราวคราวเดียวกันก็ได้ นะคะเพราะว่าเป็นดวงภาพรวมนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ ชาวเมถุนน่าจะนัดเจอกันแหละค่ะนะคะมีไพ่เดินทาง น่าจะแปลว่าจะเดินทางไปเจอใครบางคนอยู่นะคะหรือคนนั้นจะเดินทางมาหาท่านอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะจากหน้าไพ่เป็นไพ่เดอะโวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้นะคะไพ่จะอ่านเรื่องราวท่านมา ในประมาณนี้นะคะแล้วรู้สึกว่าชาวเมถุนก็มีความสุขดีอะนะคะเหมือนต่างคนต่างเหมือน เขาเรียกว่ามีอิสระในการ คบหาในการพูดคุย นะมีอะไรที่แนวความคิดคล้ายๆกันนะคะไพ่ The World จึงแปลว่าความสุขความสมหวังในเรื่องของความรักที่จะบังเกิดขึ้นที่สำคัญ The Fool ไม่ได้แปลเสียนะคะเพราะไพ่ขยายดีหมดมันแปลว่าคุณพอใจในความรักครั้งนี้คุณคบกันแบบมีความสุขอาจารย์มองประมาณนั้นเลยนะ ไม่ว่าคนนั้นอาจจะเข้ามาเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟ ชาว ธาตุน้ำนะคะก็ได้นะคะ โอเคเราขอดูคนคนนั้นของชาวเมถุนบ้างนะเขาเป็นยังไงอยู่นะตอนนี้นะคะพลังงานของคุณดีแล้วพลังงานของเขาเป็นยังไง คนคนนั้นนะคะเหมือนเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันน่ะคุณน่าจะเพิ่งห่างกันก็ได้เจอกันแล้วแล้วก็ ห่างกันแปลว่าคนหนึ่งอาจจะเดินทางกลับบ้านกลับประเทศของตัวเองก็ได้นะคะแต่การห่างกันครั้งนี้ ก็ยังรักกันและคิดถึงกันนะคะ เนี่ยค่ะคิดถึงมากด้วยนะคะอาจารย์มองว่าเขาคนนี้รักและคิดถึงคุณมากนะตอนนี้ คุณห่างกันมาสักพักนะคะ มันไม่ได้แปลว่าพวกคุณทะเลาะกันนะแต่มันเป็นเรื่องของระยะทางนะคะไพ่เก้าถ้วยเนี่ยนะคะยังรักและคิดถึงและยังมีความเชื่อมั่นในเรื่องของ กรรมลิขิตนะคะ Judgment คู่ชะตาฟ้าลิขิตก็ได้เหมือนเขาคนนี้เชื่อว่าเนี่ย คุณเป็นสิ่งที่ไพ่ The Magic ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้จักรวาลประทานมาให้เขาเชื่อในเรื่องของดวงเชื่อในเรื่องของ ลิขิตชะตาอาจารย์มองงั้นเลยพอเขาเจอคุณเนี่ย คนคนนี้เขารู้เลยว่าคุณนี่แหละคือคนที่เขาตามหามานานละ คุณคือคนที่อยู่ในความฝันเขาก็ได้นะคะเขาพึงพอใจมากๆในตัวคุณและมีความสุขทุกครั้งที่อยู่ใกล้คุณนั่นเองนะคะ โอเคขอพลังงานเขาเพิ่มค่ะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ Page of Wands นะคะเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่ากระตือรือร้นกระปี้กระเป๋านะการทำงานกระฉับกระเฉงนะคะมีพละกำลังที่แข็งแรงนะคะเป็นภาพคนถือขวานถือไม้ก็คือพร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะสร้างอนาคตให้ตัวเองเขารักความก้าวหน้านะคะไพ่เดอะมูนแต่นั่นแหละแม้ว่าเขาจะทำงานเมื่อว่างจากงานเขาก็อดคิดถึงคุณไม่ได้เลยอะนะเดอะมูนอะเขาคิดถึงคุณหรือจะแปลว่าเวลาจะนอน ใบหน้าคุณลอยมาก็ได้สเตรงเขารู้เลยว่าเขาอะ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ใต้อุ้งมือคุณเขายอม คุณทุกอย่างอะเขาไม่ยอมใครนะเขายอมแค่คุณนะเนี่ยเขาบอกเลยว่าเร็วๆเนี่ยจะต้องไปเจอคุณอีกต้องได้แบบสานสัมพันธ์และอาจจะแปลว่าเปิดตัวนะคะกงล้อกับครอบครัวเดอะซันกับสังคมนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขา มีอนาคตร่วมกับคุณได้เขาฝันเรื่องอนาคตร่วมกับคุณและเขาจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างและแผนการที่เขาจะสร้างจะทำ นะคะว่าจะทำอะไรยังไงนั่นเองนะโอเคเราขอไพ่สรุปอีกครั้งค่ะ ความรักของคุณกับคนคนนี้นะชาวเมถุนนะ พลังงานไพ่บอกว่า ยึดติดสิ่งเดิมก็แปลว่าพวกคุณ รักและผูกพันต่อกันไม่เสื่อมคลายนะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในภาวะความเหงาความเศร้าความคิดถึง นะคะแต่ก็ยังพยายามหาที่พึ่งทางใจอาจจะเป็น อ่านหนังสือ นะคะธรรมะหรืออะไรก็ได้หาอะไรเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยผ่อนคลายนะคะและไพ่ยังแนะนำว่าให้ ทำตามใจตัวเองอ่ะตัวเองอยากทำอะไรเนี่ยอยากกินไอศครีมก็กินไปเลยอะไรประมาณนี้ คือ มันไม่ได้แปลว่าต้อง ทานไอศครีมเหมือน <laughs> ทานไอศครีมเหมือนหน้าไพ่นะคือไพ่เขาบอกว่าตามใจตัวเองให้รักตัวเองและทำตามความคิดความฝันของตัวเองนั่นเองนะคะ อะไรก็ตาม ที่เป็นประเด็นปัญหาในความสัมพันธ์เป็นจุดอ่อนหรืออะไรก็ตามนะคะ คืออะไรบางอย่างมันจะพูดทั้งหมดไม่ได้อะไพ่บอกว่าไม่ได้พูดความจริงก็ อาจารย์แปลอย่างนี้นะไพ่เขาน่าจะแนะนำว่าอะไรก็ตามที่เป็นการพูดแล้วมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายเสียใจให้ทนุถนอมและรักษาน้ำใจกันนะไพ่แนะนำแบบนั้นนะขออีกใบค่ะไพ่บอกว่า เนี่ย เวลา จะ เขาเรียกว่าไม่เข้าใจกันให้ ไปนึกถึงตอนที่รักกันใหม่ๆอ่ะ หวนรำลึกอดีตตอนที่พวกคุณรักกันใหม่ๆนะคะเวลาขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันก็ตามถ้าเราย้อนกลับ ไปถึงวันที่รักกันใหม่ๆก็จะเห็นค่าในกันและกันนะคะก็จะ ความบาดหมางอะไรมันจะคลี่คลายไปเลยนะคะนี่ไพ่แนะนำแบบนี้ โอเคขอความรู้สึกของเขาผ่านไพ่ Romantic Angel ค่ะ ความรู้สึกข้อความหรือ ความคิดความ รักที่เขามีต่อ ชาวเมถุนกันแล้วกันนะคะคนคนนั้นนะ เขาอยากที่จะเหมือนกับ อยากแนะนำ คุณก็ได้ว่าถ้ามีปัญหาอะไรหนักอกหนักใจหรืออะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรืออะไรหรือ ขอคำแนะนำเขาบอกเลยว่าเขาพร้อมที่จะเข้าไป support และดูแลคุณ และเขายังบอกให้คุณอะไรที่มัน ทำให้เครียดก็ ปลดล็อกปลดปล่อยตัวเองนะคะเขาบอกเลยว่าเขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพร้อมที่จะเยียวยาความรู้สึกของคุณ เวลาคุณเจอปัญหาท้อเหนื่อย ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือกับใครก็ตามเขาจะไม่ทอดทิ้งคุณนั่นเองนะคะ เขา ให้คุณสามารถเปิด ได้ทุกเรื่องกับเขาเปิดใจคุยกันนะคะ Keep an open mind นะคะ Your soulmate may differ from your usual type and expectation เขาบอกว่าทุกคนล่ะค่ะมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เหมือนกันหรอกแต่คนเราสามารถอยู่ บนความแตกต่างได้เนี่ยคนคนนี้เขาอยากจะบอกคุณแบบนี้ ระหว่างคุณกับผมหรือระหว่างฉันกับคุณมันก็อาจจะมีที่ คิดไม่เหมือนกันได้แต่ไม่เป็นไรนะเรายอมรับในข้อแตกต่างซึ่งกันและกันได้ แล้วเราก็ สามารถที่จะพูดคุยแบบเปิดอกแล้วก็พูดคุยกับคนอื่นได้ด้วย สมมุติว่าเขามีเพื่อนหรือคุณมีเพื่อนน่ะนะคะสามารถที่ถามเขาไม่ปิดบังอะค่ะ ถามเรื่องของเขากับเพื่อนเขาก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะหรือถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยคนคนนี้เขาก็อยากให้คุณเนี่ย มีเพื่อนคอย ปลอบประโลมยามที่เขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณก็ได้นะคะเขาแฟร์มากเลย เขาบอกเลยว่าคุณเป็นรักครั้งแรกของเขาเลยนะเขารักคุณมาก นะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยเขาจะบอกเลยเขาพร้อมจะดูแลฮีลลิ่งอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับ ไม่ว่าอะไรในอดีตคุณจะผ่าน ความเจ็บปวดหรือผ่านเรื่องราวอะไรมาก็ตามเขาไม่เคยที่จะ เอาเรื่องราวเก่าของคุณมาใส่ใจเขาบอกให้คุณลืมอดีตอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเจ็บปวดลืมไปซะ อยู่กับปัจจุบัน นะคะนี่คือ คนคนนี้ ที่อยากจะบอกคุณค่ะโอเคเรามาต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ พลังงานดวงคนโสดค่ะ อาจารย์ขอไพ่สัก3ใบนะคะ พลังงานดวงคนโสดอาจารย์ขอไพ่3ใบนะคะ ไพ่บอกว่ายังไง ทบทวน ให้คิดทบทวนนะคะ ไพ่บอกว่าลงทุน ได้รับพรนะคะไพ่สวยงามมากเลยค่ะ สำหรับคนโสดดวงของคุณนะคะได้ไพ่การ รอบคอบนะคะ การทำอะไรให้มีสติแล้วก็คิดให้เยอะๆทบทวนนู่นทบทวนนี้ให้รอบคอบอะค่ะ คิด มีวิธีการคิด ทบทวนหลายๆรอบในการลงทุนหรือทำอะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งถ้าเราพูดในแง่ของความรัก ก็ต้องมีสติและรอบคอบเราจะรักใครต้องรักที่ เขาเรียกว่าเหตุและผลนะคะไม่ใช่ความหลง ต้องมีความมีสตินั่นเองหรือถ้าคุณจะลงทุนอะไรคุณก็ต้องวางแผนดีๆนั่นเองและใบสุดท้ายดีค่ะไพ่บอกว่าได้รับพรนะคะไม่ว่าจะรับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพองค์ไหนก็ตามที่คุณเคารพนับถือ คุณจะได้ดังหวังนั่นเองนะคะ หรือคุณอาจจะได้คู่ครองเพราะคุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ นะคะ เพราะคนโสดก็อยากเจอคู่ที่ดีคู่ที่ support ดูแลได้ คู่ศีลเสมอกันอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็จะได้เจอนั่นเอง โอเค เรามาเปิดภาพรวมจากไพ่ทาโร่ค่ะ โอ้โห ไพ่น่าจะเจอคนดีๆเข้ามาแล้วล่ะค่ะนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่อาจจะเคยมีบาดแผลทางใจความเจ็บปวด ความล้มเหลวมาก่อน แต่พอมาเจอคุณเนี่ย อาจารย์ว่าคนคนนี้เขาบอกเลยว่า เขามีคนที่จะ เยียวยาหรือรักษาบาดแผลหัวใจเขาแล้ว คุณจะเจอแบบนี้เลยค่ะ และคนคนนี้เก่งมีความรู้ความสามารถทำงานเก่งมีความรับผิดชอบเป็นคนที่ มีทั้งบุคลิกของความเข้มแข็งและความอ่อนโยนในตัว รู้จักการวางตัวหรือรู้จักการ เอาอกเอาใจคุณ บทที่เขาจะอ่อนโยนก็โอ้โหอ่อนโยนมากๆ บทที่เขาจะเข้มแข็งหรือเด็ดขาดก็เด็ดขาดมากๆนะคะ คุณจะเจอแบบนั้นเลย และสำคัญเขาหน้าตาดีไม่ว่าถ้า คุณเป็นหญิงเขาก็เป็นผู้ชายที่หล่อ ถ้าคุณเป็นชายเขาก็เป็นผู้หญิงที่สวย นะ เห็นปุ๊บอาจจะบอกว่ารักปั๊บนั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอกันเพราะเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะไพ่กำลังทำงานหรือ เพราะการไป take course ไปเรียนอะไรก็ได้นะคะ มีเกณฑ์เจอแบบนั้นและยังไงอีกนะคะ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นอีกนะคะไพ่8ดาบนะคะ คนคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะเติมเต็มความสุขให้กับคุณ อาจารย์ว่าคุณเองก็น่าจะเคยผิดหวังความรักแหละแบบนี้นะคะ แต่คนนี้เข้ามาทำให้คุณรู้ว่า ที่ผ่านมาคุณปิดกั้นตัวเองอะคุณอยู่กับตัวคุณเองมากเกินไปจนกระทั่งคุณมาเจอคนคนนี้ความคิดคุณเปลี่ยนเลยค่ะ เพราะคนคนนี้เข้ามาแบบ support ดูแลเอาอกเอาใจให้คำแนะนำชวนคุณออกงานไปโน่นไปนี่แบบเปิดตัวคุณเลยนะโอเคมากๆเขาอาจจะเป็นคนทางไกลไม่ว่าจะเป็นคนละจังหวัดหรือคนละประเทศกับคุณก็ได้ นะคะเขาคนคนนี้นะคะเขาเข้ามาเนี่ยเขาพร้อมที่จะปกป้องสี่เหรียญกอดคุณไว้รักห่วงหวงคุณมากๆหรือเขาจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้ ชาวธาตุลมก็เป็นไปได้นะ ตุลกุมเมถุน คนคนนี้เข้ามานี่ทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ เพราะพลังงานคุณเป็น10ถ้วยด้วยนะ แล้วเขาก็ภาพดูสินะคะเจอกันที่ชายหาดหาดไหนอ่ะบางแสนหรือที่ไหนก็ได้ <laughs> นะคะเหมือนแบบภาพโรแมนติกมากโอเคขอไพ่เหตุการณ์ในอนาคตอีกสัก5ใบนะ5ไม้เท้านะคะ10ไม้เพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคอะไรจะไม่สามารถมา เป็นปัญหาในความรักคุณได้นะคะพวกคุณจะร่วมกันฝ่าฟันแล้วก็ ผูกพันกัน อันนี้แปลว่าผูกพันหรือแบกรับความรับผิดชอบ The World มีความสุขสมหวัง เพราะมันเป็นเป้าหมายที่ทั้งคุณและเขาต้องการว้าว The Sun รักนั้นนิรันดรและเป็นรักที่แบบเปิดเผยนะต่อสังคมนะคะเป็นรักที่คนโสดจะมีความสุขมากๆเพราะเขาทั้งรวยทั้งมีชื่อเสียงทั้งหล่อทั้งสวยก็ว่าไปเลยค่ะเพราะดูสีไพ่อะ The Sun The World นะไพ่ใหญ่มากนะคะ Chariot Strength โอ้โหคุณได้ทั้งคนที่หล่อสวยทะมัดทะแมงหุ่นดี perfect มีซิกแพคหน้าท้องด้วยเห็นไหมคะทุกอย่างแล้วรับรองเลิศมากค่ะคนโสดคุณเจอคู่ที่ถูกใจแล้ว อย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ